สวัสดีครับ ผมปูนศิริพัฒน์หวังยืนยงครูฝึกประจำสถาบันฝึกอบรมขับขี่รถจักรยานยนต์ยามาฮ่านะครับผม วันนี้ผมและทีมงานก็มีเทคนิคมานำเสนออีกนะครับผมเราไปดูกันครับว่ามีเทคนิคอะไรไปกันเลยครับ
สวัสดีครับ ผมสุนันท์นำดี เจ้าที่ผู้ฝึกสอนสถาบันฝึกอบรมขับขี่รถจักรยานยนต์ยามาฮ่าและครูฝึกอนุวัฒน์จันทพิมพ์ สำหรับวันนี้ผมมีเทคนิคการขับรถแซงคันอื่นมาฝาก เดี๋ยวเรามารับชมกันดีกว่าว่ามีเทคนิคและวิธีการขับขี่อย่างไร ไปชมกันเลยครับ
เทคนิคและมารยาทในการขับรถแซงคันหน้ามีวิธีการง่ายๆคือเช็คความปลอดภัยทางด้านหลังก่อนว่ามีรถวิ่งตามเรามาหรือจะแซงเราหรือไม่เมื่อเห็นว่าปลอดภัยแล้วเปิดสัญญาณไฟเลี้ยวขวาเพื่อขอแซงคันหน้าเพิ่มความเร็วในระดับที่เหมาะสมไม่เบิ้ลเครื่องหรือขับรถเร็วจนเกินไปขณะแซงไปแล้วไม่ควรหักซ้ายเร็วจนเกินไปซึ่งจะทำให้คันที่เราแซงมามีการใช้เบรกหนักหรืออาจจะมาชนท้ายเราได้เมื่อแซงคันหน้าพ้นแล้วให้ขับชิดขอบทางทางด้านซ้ายทันทีเพื่อไม่ให้เป็นการกีดขวางรถคันอื่นหรือเพื่อความปลอดภัยของตัวเราเอง ข้อควรระวังสังเกตดูรถคันที่เราจะแซงว่าเขามีปฏิกิริยาที่จะเบี่ยงขวาหรือไม่โดยการสังเกตที่ไฟเลี้ยวหรือลักษณะของการขับรถมีการล้ำเส้นมาทางด้านขวาหรือไม่ ในกรณีที่เราถูกคันอื่นแซงเมื่อรถคันที่จะแซงเราเปิดไฟเลี้ยวขวาเราควรเช็คด้านหน้าเราว่าสามารถแซงได้หรือไม่โดยการให้สัญญาณไฟเมื่อคันอื่นแซงเราเราควรจะลดความเร็วลงเพื่อให้คันอื่นแซงเราไปได้ด้วยความปลอดภัย
ครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเทคนิคในวันนี้นะฮะหากใครสนใจที่อยากจะอบรมกับทางเราสามารถติดต่อเข้ามาได้ทั้งหมด สาม ช่องทางเหมือนเดิมนะครับ หนึ่ง เว็บไซต์ไทยยามาฮ่ามอเตอร์ สอง Facebook YRA Thailand สาม ไลน์ แอดของเรา YRA Thailand ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ